ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
อดีตทหารพรานชื่อดังเหลือทนซัดรัฐบาลอ่อนแอพร้อมแฉทหารเขมรล้ำเส้นสันปันน้ำปราสาทตาควายแล้ว เป็นเรื่องแล้วค่ะเมื่ออดีตทหารพรานชื่อดังกรกตเกตุแก้วออกมาแฉลับค่ะว่าทหารเขมรงอแงไม่ยอมรับเส้นเขตแดนไทยบริเวณสันปันน้ำปราสาทตาควาย ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะหากใครที่ได้ติดตามข่าวชายแดนไทยมาโดยตลอดคงจะทราบกันนะคะว่าในขณะนี้เนี่ยทางฝั่งชายแดนไทยเขมรถือว่ามีความเปราะบางแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดการปะทะเป็นอย่างมากค่ะด้วยทหารเขมรเองนะคะที่ต้องการยั่วยุอยู่ตลอดเวลาชัดเจนค่ะว่าให้ทหารไทยเนี่ยฟิลขาดสาดกระสุนปืนใส่โดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาเมือนธมที่เขมรเนี่ยก็เริ่มแสดงความชัดเจนว่าต้องการยึดอ้างว่าพื้นที่นี้เป็นของกัมพูชาโดยมีนักการเมืองของเขมรให้การสนับสนุนค่ะการยั่วยุของเขมรนั้นก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะคะตั้งแต่ทหารยศชั้นนายพลขึ้นมาร้องเพลงชาติแสดงสัญลักษณ์บริเวณปราสาทตาเมือนธมลามไปเผาศาลามิตรภาพตรีมุขอีกทั้งยังมีการยั่วยุประปรายค่ะไม่ว่าจะพยายามเดินล้ำเส้นเข้าเขตแดนไทยตั้งด่านในพื้นที่อธิปไตยไทยสร้างที่พักพิงก็ทำมาแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับล่าสุดนี้ค่ะสามเมษายนทางด้านของอดีตทหารพรานชื่อดังกรกตเกตแก้วออกมาโพสต์ข้อความจวกรัฐบาลถึงความอ่อนแอค่ะว่าปล่อยให้ทหารทางฝั่งเขมรเนี่ยทำอะไรก็ได้จนเป็นผลเสียต่อทหารในพื้นที่แล้วก็มีความเสี่ยงมากขึ้นด้วยโดยมีรายละเอียดบอกว่าเนินสันปันน้ำปราสาทตาควายเริ่มมีปัญหาหลังเจรจาหยุดยิงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พลโทยุทธพลคำมีก็ได้นำกำลังทหารพรานกรม ยี่สิบหก ค่ายปักธงชัยลากลวดหนามหีบเพลงไปตามเส้นเขตสันปันน้ำจากเนิน สามห้าศูนย์ ถึง สองเก้าหนึ่ง เขมรกับไทยยอมรับเส้นเขตแดนนี้เรื่อยมาแต่วันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขมรชักจะมีปัญหาเริ่มงอแงทำท่าจะรุกเข้ามาไม่ยอมรับเส้นเขตแดนไทยแล้วก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปที่ไซกลางเนินได้อย่างปลอดภัยเหมือนก่อนแล้วรอดูกันต่อไปรัฐบาลอ่อนแอทำให้ประเทศข้างเคียงไม่เกรงใจทำให้ทหารถูกมองว่าอ่อนแอไปด้วยที่จริงทหารทุกหมู่เหล่าเขาก็พร้อมจะรักษาอธิปไตยไว้ด้วยชีวิตทั้งนี้นะคะทหารพรานกรกตเกตแก้วก็คือหนึ่งในหน่วยจู่โจม เก้าหนึ่งหนึ่ง ชค ห้าหนึ่งสาม ค่ายป่าธงชัยที่เคยผ่านสมรภูมิสงครามมาหลายครั้งค่ะ และครั้งที่ถูกจดจำมากที่สุดเห็นทีจะเป็นการเข้าโจมตีค่ายกองทัพเวียดนามที่พยายามจะล้ำเส้นแดนประเทศไทย และทหารพรานกรกฎก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหน่วยกล้าตายที่นำเอากองกำลังทหารพรานบุกเข้าทำลายฐานของทหารเวียดนามจนแตกพ่าย การเคลื่อนไหวครั้งนี้ของทหารพรานกรกฎคงน่าจะเหลืออดแล้วจริงๆแล้วค่ะ กับการที่รัฐบาลปล่อยผ่านปัญหาที่เริ่มจะใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างไทยกับกัมพูชา
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ